เอาล่ะค่ะพี่น้องคะอุ้ยเป็นตาแสบแห้งค่ะ มีตีนไก่ ปิ้งไก่ฮอนๆจ้า มากินกันเลยจ้า มากับสาวนิดพลาญชัยล่ะค่ะพี่น้องคะเอากินค่ะ
ตำหยังแน่ล่ะนี่
อุ้ย
คือเป็นตาใส่หลายอย่างแท้
ตีนไก่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบแห้ง
สด ทานสดแล้ว ถ้าสดแบบพวกเราเนี่ยถ้าสดพวกก็
เห็นบ่ล่ะ
แซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะ
มากินมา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  มาเด้อจ้า เป็นหมู
แล้วก็ออกมา แซ่บพี่น้อง ไก่หอนๆจ้า
ซื้อร้านใดล่ะ
แม่สีบ้านหนองบัวจ้า
มาแม่พญากีดเอ้ย
มาเด้อ ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง มาน้องกอง
มันดับไฟโซ่นั่น
ตำบักหุ่งไม่แซ่บพี่น้อง
มีไงกับเผ็ดมีไงก็กินเผ็ดบ่ได้
กินไก่พี่น้อง
สู่ฝีมือพ่อใหญ่กีดได้บ่
ร้านเนี่ยร้านแซ่บประจำบ้านหนองบัวครับพี่น้อง
ซื้อร้านหยังล่ะ
ร้านแม่สีหนองบัว
บอกเลยจ้าเด้อติดตาม
แคบหมูกรอบๆจ้า
กินไปเด็กหน่อยอย่าซ่าผู้เฒ่าเด้อ ผู้เฒ่าเผ็ด
ตีนไก่ค่ะพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้อง สุดยอด มาเย็ด มาเย็ด อะไรเนาะมากินมาหน้าตำหุ่ง
ยูทูบเลย
มา
ผักสดๆค่ะพี่น้อง
มีแต่ดาราพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะว่างว่างพากันกินตำบักหุ่ง บ่ได้จักสิเฮ็ดคลิปหยังได้บัด
มันบางๆของมือ
คลิปแต่ละมื้อปวดหัวเลย แนวเผ็ดนั่นเลย
อืม
แซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะ
ขายยังเนาะ
ไปยังน้องมาเด้อ
ขายพักกันขายยังเนาะมากินได้เลยค่ะตำบักหุ่งค่ะพี่น้องคะ
เด้อนี่
อย่าเลียดดาวคลิปเลี้ยวไงฮะพี่น้องดาวคลิปเลี้ยวหนานิ่งตำบักหุ่ง มาจ้า
ผู้ใด
เขานึกว่าเขาเอิญเขาเอิญเล่า
ผู้ใดขายของก็เอิ้นเบิดพี่น้องเอ้ย สาวคนไป โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย
แซ่บบ่แม่ไง นี่ไก่นี่กิน
อืม
กินไก่
เอาเลยเอาเลย ง่ายแขวบ่ดีไม่ง่ายก็นั่งน้ำไปให้ละ
เฮาขาดผู้หนึ่งเนาะ ขาดยายไหนกับสาวตัด
ไปดำหน้า วันนี้ไปดำหน้าเหมา สาวตัด
สาวตัดกับยายไหนไปดำน้ำเบาค่ะพี่น้อง สั่งแม่ค้าว่าบักพริก100 เม็ด แคบหมูกรอบๆค่ะ
กินได้อย่างตัด สู้ สู้ก่อน ใกล้ๆ
ตีนไก่ยั่วๆจ้า
ทำไมมันไง
ไม่ไงนี่ไหม จะค้ำ
อื
จะค้ำ
ม ไม่ง่ายสิอ้วนเอาเลยลูก
อุ้ยพามากินยังมายานอ้วนอยู่พี่น้อง
หุ่นเงี้ยสิหุ่นบ่ดี
เดี๋ยวพาไปผวนหน้างามเลย
เฮ้ยยังไงแถวดี ไม่ง่ายถอนแถวเล่มนึงแล้วแถวยำยังก็บ่ได้
ผู้ใดโทรมาเนาะมากินตำบักหุ่งเด้อ
เอาพอไป
พอแล้วเลย
อืม